มีเรื่องให้พูดถึงกันไม่เว้นแต่ละวันครับสำหรับระบบปรับอากาศในสนามฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ครั้งนี้ กาตาร์ครับได้ทุ่มเงินจำนวนหลายร้อยล้านครับเพื่อแก้ปัญหาในการจัดการแข่งขันในทะเลทรายครับท่ามกลางอุณหภูมิปกติกว่า สี่สิบ องศา โดยพวกเขาได้ผุดไอเดียครับติดตั้งแอร์ในสนามเพื่อลดระดับความร้อนลง แต่ถึงอย่างนั้นครับล่าสุดมันกลายเป็นปัญหาสำหรับแฟนบอลทุกชาติที่เข้าชมการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนื่องจากกำหนดเดิมที่ฝ่ายจัดการแข่งขันครับบอกว่าจะควบคุมอุณหภูมิภายในสนามให้อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสแต่ล่าสุดครับแฟนบอลหลายรายไม่โอเคกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ครับเพราะสนามที่บอกว่าจะควบคุมอุณหภูมิได้นั้นเจ้าภาพทำแบบนั้นไม่ได้ครับโดยมีรายงานครับว่าอุณหภูมิในสนามลดลงมาถึงที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสหรือต่ำกว่านั้นเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับแฟนบอลที่เป็นชาวกาตาร์เองก็ออกมาบอกว่าในการแข่งขันบางนัดเขาจำเป็นต้องใส่เสื้อกันหนาวเพื่อชมการแข่งขันเลย ในขณะเดียวกันครับคริสเตียนกินเทอร์ครับแฟนสาวของมัทธิอัสกินเทอร์ครับนักเตะทีมชาติเยอรมันที่เดินทางเข้าไปชมเกมของทีมชาติเยอรมันลงทำการแข่งขันเนี่ยเธอได้โพสต์ภาพตัวเธอเองครับที่มีอาการขนลุกซู่ไม่สามารถทนต่อความหนาวเย็นอวดลงในโลกโซเชียลเช่นกัน